อสปอร์ตือเปล่าจะลืมได้ไงอรอเข้าในเกตหมายเลขเก้ช่องหมายเลขเก้าช่อง9ช่องเกหมายเลขเลก้าช่องเก้าจ้ะหมายเลขเก้อเคไ

Hãy yeah, hey, subscribe

ของขดึงออกให้หมดเลยแทกอ่ะเออเอาไปทิป้งอันไหนมีแทกอีกดึงออกให้หมดเลยอันนี้อันนี้อะไรดีอ๋อมันนั้นก็ควรจดี

อันนี้วันรถใหญ่ไม่ได้ถ้าเล็กก็ได้ไม่เกินร้อยไงขนาดขนาดไหนล่าสดนํ้น้ำน้ำน้ำเขาน้ามาให้ทัน้นมาต้องพาสนีลมาตงลีนล้มาลีดิเชอลีนล้มาอ๋อตัวรึ่งอ่ะน้องพี่ตัวรึ้งเออเอาเออนี่จะในแตงว่ามัชินใจหนอจะแต่ียวก็ฟิชชั่นเท่าไงไปแล้ไปแล้ว ครับร่วมกันแล้วนะครับติดว่าดีมากดีอยู่ได้จริงอ๋อภาษาภาษาสมาร์ทเดียวก็ทํากับก็แล้วก็ทําเป็นกินมาเดียวก็อ๋อก็ดีเออนะกินมาได้เยอะคนละบาไปท่าไปเราจะไปละอ๋อได้ไปละไอ้ที่หาเนี่ยไปทําซุปเนี่ยมีไปที่หาเนี่ยชอบไปนะ16มาปี 那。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 那

เราดูบ้านขายว่ามีนี่ไหมว่าวูเมนวูเมน ตพี่แล้วม่ีมันคือตัวจริงคืนแล้วคืนลงพ่อแล้วค้นลงพ่อแล้วตัวนี้ตัวนี้จะึ้นลงพ่อแล้วึ้นจะอาดจะกเาหละตกลงหเทาเลยเออเออจลตูปีเลย ကောင်မောင်ကဘာဘာပုံကြီးဖြစ်ရော။ဟော၊လမော၊လမောနိမောနန်းထဲထျော်နန်းကောမှာ။ဒါလည်း။အာဒီစီးနဲ့အခုမသွားလာရှင်ရောအမှစီလာရှင်ရောဒီမှာ။တို့နိမောသွား Thank <laughs> you.

เ่ารีช <c oughs> <c oughs> <tr> ิลลมั้งเล่ะเียวนะพรมือค่ะพรอมืออ๋อดีเลยด้ค่ะเสียดอกก็ปียกเมืนเด็กไ้ดีเลยดยาม่ก็

วันตงตงอาชาตัวเปอยู่ไหมชาตัวเปอยู่ไหมชาตัวเนี่ยปูจีเนี่ยอยู่ไหมชาวจ้าลีเนี่ยชาวจ้าลี่เนี่ยชาวจ้าลีเนี่ยไม่เอาผู้ชาลหรอไ่เอาผู้ชายหรอเอากูชายวะอาเด็กผู้ชายวะเออผดปเป

Sa thu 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 เอ้ยยิมลี <c oughs> อีกสามเดือนเข้าไปบางไทย<ช>อย่าลืมเลี้ยง <c oughs> เลี้ยงวิสกี้เขานะ <c oughs> อย่าลืมเทคแคร์นะอีกสามเดือนเี่มันไง เอออยูเทคแคร์นะไม่ใช่วิสกี้นะวันเดย์วันเดย์วันเดย์นะไปกับใครอ่ะไปกับใครอ่ะไม่รู้ก็ไปกับใครแล้วบอกสามเดือนก็จะไปสามเดือนก็จะไปไปกับใครไม่แน่ใจแต่ก็เห็นว่าเห็นว่าท่านพระ นั้นน่ะก็จะไปนะไม่รู้เราจะไปด้วยกันหรือเปล่านี่เราขึ้นไปนี่เลยไปไปเข้าเกตเลยใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวไม่ใช่ต้องไปเช็คต้องไปสแกนกระเป๋าก่อนไปเช็คอินอีกทีหนึ่งท่ต้องไปสแกนกระเป๋าก่อนสแกนกระเป๋าเรานี่ไงใช่ๆสแกนกระเป๋าอันนี้อันนี้ไม่รู้ตกกอกหรือเปล่าเนี่ย ชื่อโรงแรมชื่ออะไรหนูจดนะเอ้หนูถ่ายรูปไว้ชื่อโรงแรมอ่ะหนูถ่ายรูปไว้โรงแรมอะไรนั่งเหมือนเดิมยี่สิบสี่ฮะโรงแรมโลเจทลลักกี้ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားတခြားပင်စရတော့နော်ဒီလိုမျိုး challenge လိုမျိုးရှင်းပြတာဒီလိုကဒီအပိုင်းလေးလိုက်ဆက်လို့ရတယ်ဟုတ်လားစတာရှင်းပြတယ်အောင်မြင်ပါလို့အောင်မြင်ပါလို့အောင်မြင်နော်ဒါတော့လည်းအောင်မြင်ပါ

Yeah. Xinbea, uh gate number 6. Apo yaw immigration pass. <laughs> immigration pass. Yeah. Immigration pass by gate number 6. Gate number Gate number Immigration pass.